อาตมาภาพขอแสดงธรรม ในที่ตรงนี้ที่เคยแสดงธรรมอยู่เป็นประจำ เป็นครั้งสุดท้าย จะไม่ได้แสดงธรรมณสถานที่ตรงนี้ ที่จัดขึ้นมาอย่างงดงามเพื่อรองรับพระธรรมเทศนาแล้ว ขอให้ชื่อหัวข้อธรรมเทศนา ในวันวันออกพรรษาแรมหนึ่งค่ำนี้แล้วว่า ทางโลก ข้างนอกจบสวย แต่ทางธรรมข้างใน จบสวย พระมหาอุเทนปัญญาปริทัต ถูกขับให้กระเด็นออกจาก วัชนะสงครามนี้แล้ว จะไม่ได้อยู่ที่วัชนะสงครามนี้แล้ว ตั้งแต่ บัดนี้เป็นต้นไป การที่อาตมาภาพพระมหาอุเทนปัญญาปริทัต ถูกขับให้กระเด็นออกจากวัชนะสงคราม เพื่อที่จะให้ไปหาวัดอยู่ในที่อื่น หรือลงภาคทัณฑ์ ให้อาตมาภาพเนี่ยไปแสวงหา เสนาสนะ ใหม่ในคณะอื่น ที่มีเจ้าคณะผู้ปกครองในแต่ละคณะนั้น เป็นการลงภาคทัณฑ์ ในช่วงเวลาหนึ่งที่ให้ไปแสวงหาที่อยู่ใหม่ จากคณะเก้านี้ ให้ไปอยู่ในคณะอื่นๆ ถามว่าทำไมจึงเกิดเหตุการณ์รุนแรงกับอาตมาภาพได้ถึงขนาดนี้ ในขณะที่อาตมาภาพก็ปฏิญาณตนมาเสมอว่า ตนได้พูดตามธรรมและตามกรรม เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยแห่งกรรมและธรรมนั้น มา อย่างสม่ำเสมอ การแสดงธรรม ก็อาจจะมีบาง ข้อความบางเรื่องที่ไปกระทบถึงตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ที่ออกตัวว่าเป็นปุกลาธิฐาน ก็เป็นข้อเสียอยู่เหมือนกันว่าการที่ไปยกเป็นปุกลาธิฐานระบุชื่อของผู้นั้นอย่างชัดเจน ก็ทำให้ผู้อยู่ในการยกขึ้นมาแสดงธรรมนั้น ก็โกรธไม่พอใจ แม้ว่าจะกล่าวได้ถูกต้องตามธรรมมีสภาพความจริงรองรับนั้นอยู่ก็ตาม บุคคลนั้น เมื่อ ไม่ได้พิจารณาธรรมไม่ได้พิจารณากรรม ที่อาตมาผู้แสดงแจกแจงออกไปนั้น ก็ย่อมโกรธไม่พอใจเป็นธรรมดา การโกรธไม่พอใจเป็นธรรมดาในฐานะของความเป็นพระ หรือแม้แต่ฆราวาสญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาผู้ได้ รับการศึกษาธรรมมาดีสักหน่อย ก็ควรที่จะสงบระงับความโกรธความไม่พอใจนั้นได้ แต่ถ้าหากว่าเป็นความโกรธความไม่พอใจที่สั่งสมมานาน คือสั่งสมเป็นโทสาคติ อคติเพราะความไม่ชอบ อย่างเช่นที่มีโทสาคติ ไม่ชอบอาตมาเนี่ยมาตั้งแต่ต้นของการมาอยู่ที่คณะเก้า วัชนะสงครามนี้ พระมหาอุเทน ต้องกระเด็นออกไปจากวัชนะสงคราม อาตมาก็ขอยอมรับคำตัดสินนั้นด้วยดุษณี ก็พร้อมที่จะออกไปจากวัชนะสงครามนี้ไปอยู่ที่พรหมยานธรรมารามก่อน ถ้าเปรียบอาตมาภาพตอนนี้ก็น่าจะไม่แตกต่างจากพระเวสสันดร พระเวสสันดรก็ถูกขับออกจากพระนครศรีพีให้ไปอยู่ใน ป่าหิมพานต์เขาวงกต พระเวสสันดรก็ยอมรับถึงการถูกขับไล่นเรศออกไปอยู่ที่เขาวงกตถึงเก้าเดือนครึ่ง อาตมาก็ตกอยู่ในกรณีเดียวกัน คงเพราะไปพูดไปแสดง เรื่องพระเวสสันดรนี่มาหลายครั้งหลายครารวมแล้วก็น่า จะเกือบถึงสิบครั้งเนี่ย ก็เลยกลายเป็นพระเวสสันดร ผู้เป็นตัวอย่างของธรรมะ ที่ถูกขับไล่ ออกจากพระนครศรีพีอาตมาภาพก็ถูกขับไล่ ออกจากคณะเก้าวัชนะสงครามนี้ไป อยู่ที่พรหมยานธรรมาราม และไปอยู่ที่พรหมยานธรรมารามนั้น ก็ดูก่อนว่าจะอยู่ได้นานสักเท่าไหร่ ความคิดที่จะสิกขาราพจน์ที่มีตั้งแต่ตอนแรกนั้น ก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะอาตมายังบริสุทธิ์อยู่ ไม่ต้องอติมวัตถุไม่ต้องอาบัติปาราชิก ข้อร้ายแรงไม่ต้องคดีอาญาแต่อย่างไรเลย พรหมจรรย์ของอาตมาภาพยังบริสุทธิ์ นี่พูดถึงความเป็นพระนะ จริกังภิกขเว จรัตถภิกขเวจริกังเนี่ยให้เที่ยวไปสู่ที่จาริก ในครั้งพุทธกาลนั้น ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่พระจะไม่ติดที่อยู่ เที่ยวจาริกไปสงเคราะห์ประชาชน อาตมาภาพก็จะไปอยู่ที่พรหมยานธรรมารามก่อน แล้วก็ ช่วยสอนกรรมฐานอยู่ที่นั่น แล้วก็พร้อมกับการประพฤติปฏิบัติธรรมทำกรรมฐาน ตามเวลาที่เอื้ออำนวย แล้วก็คงจะได้พูดได้แสดงธรรมออกสื่อ ในทางสาธารณะนี้ เพื่อให้ความรู้ให้ปัญญาแก่ประชาชน อาตมาภาพก็ยังยืนหยัดอยู่ในจุดยืนของตนเองนี้เสมอมา แม้ว่าจะถูก วิกฤตการณ์วิบากกรรมถึงกับขับไล่ออกจากวัดชนะสงครามนี้ก็ตาม ถ้าหากว่าวัดพระธาตุหลวงจำไก่ เรื่องสงบลงแล้ว แล้วก็ พร้อมที่จะ รับอาตมาเข้าไปอยู่ได้เนี่ย อันนั้นก็คือเป้าหมายแรกเลย ที่ไปเห็นสถานที่แล้วก็ชอบใจ จะได้อยู่ประพฤติปฏิบัติธรรม แล้วก็เผยแผ่ธรรมบ้างเป็นบางครั้งบางครา